สวัสดีตอนเย็นนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วไม่ได้ stream เพราะว่าฝนมาอย่างหนักเลยครับ ผมฝนฝนเพิ่งหยุดหยุดวันนี้ครับ <laughs> พูดผิดพูดถูก ฝนเพิ่งหายไปวันนี้ครับ พายุเข้านะฮะก็เลยไม่ได้ stream วันเสาร์ตามที่นัดกันไว้นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู เช็คขอ check sound หน่อยเสียงโอเคไหมครับ เสียงโอเคไหม วันนี้ขอถือกล้องถ่ายนะฮะมันไม่ถนัดขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาอาจจะมีสั่นไหวนิดนึงนะครับ พยายามถือนิ่งๆนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณอาทิตยาแล้วก็คุณ จุฑามาศนะครับ อ่า check sound หน่อยฮะ เสียงโอเคไหมครับ เสียงเป็นไงเอ่ย รบกวนคอมเมนต์หน่อยฮะ ชัดเจน โอเค ชัดเจนนะฮะ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วผมไม่ได้ stream นะครับ ตามที่เราตกลงกันไว้ว่าเราจะเจอกันทุกวันเสาร์เพราะว่ามัน พายุเข้านะครับ ฝนมันตก วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูบรรยากาศตอนเย็นแล้วก็จะให้ดูองุ่นที่มัน อ่าลูกหลงนะครับ ออกออกลูกเองโดยที่เรายังไม่ได้ทำการพุนนะครับ คือออกมาเอง แบบเยอะมาก คือมันเยอะจนผมไม่สามารถแบบ เด็ดทิ้งได้หมดนะครับเนี่ย แล้วไม่ใช่ว่าช่อเล็กๆ ช่อไม่สมบูรณ์นะ แต่อย่างช่อนี้นะครับ สวัสดีครับคุณอภิสิทธิ์ครับ นะอย่างช่อนี้ ดูสิองุ่นออกเอง นี่คือองุ่นออกเองนะครับ ไม่ได้พุนนะครับ ออกเองออกแบบออกเยอะมากออกทุกช่อ แบบ เนี่ยอย่างเงี้ยออกหมดนะครับออกมา ครับคุณประหยัดสวัสดีครับ ภาพชัดนะครับสวัสดีตอนเย็นนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ชอบการปลูกองุ่นนะครับสำหรับมือใหม่ อย่างผมนะฮะเราก็มาพบเจอกันนะครับ ตอนแรกว่าจะพบเจอกันทุกวันเสาร์นะครับ แต่ ฝนมันเข้านะครับเขาเพิ่งหยุดไปนะครับ ก็เลยไม่ได้มาถ่าย จะพามาทุกท่านมาดู องุ่นที่เขาออกช่อเองโดยที่เราไม่ได้ทำการพุน เยอะมากนะครับ เนี่ยดูดิ นี่นี่อันนี้ อันนี้กิ่งนี้ออกสองเลย เอาไว้ช่อเดียวพอพอได้กินนะฮะ ตอนแรกว่าจะเด็ดทิ้งหมดก็เลยว่าไม่เป็นไรไม่เด็ดละจะเอาแบบ อย่างน้อยเราก็ได้กินระหว่างที่เราเลี้ยงองุ่นก็มีความสุขไปอีกแบบ มันก็ออกกันหมดนะครับ ผมถือกล้องเองนะครับ มันไม่มีการสั่นเนาะต้องขออภัยถ้ามันจะสั่นไหวบ้างนะครับ ขออภัยก่อนนะครับ ปลูกพันธุ์อะไรบ้าง ปลูกหลายหลายพันธุ์เลยครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ทดลองเพื่อจะคัดเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะกับพื้นที่นะครับ อย่างอยู่ตรงข้างหน้าเรานี้มันคือแบ็คโอปอนะครับไร้เมล็ด สีดำไร้เมล็ดนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นไว้มะละกานะครับ ไว้มะละกา ซึ่งเป็นพันธุ์ที่บ้านเรานิยมกันอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนู้นผมเพิ่ง reset กิ่งใบเพื่อจะเลี้ยงกิ่งใหม่ให้มันสมบูรณ์ เป็นแบบค้างตัววายอยู่ตรงนู้นนะครับ ถัดจากข้าวโพดไปนั่นคือรูทเพลเลตนะครับ เป็นสีเขียวไร้เมล็ดนะครับ ผมจะให้ดูว่า องุ่นที่มันออกช่อเองนั้นมันจะมีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน ผมก็ถือว่ามันสมบูรณ์อยู่นะ ช่อใหญ่เหมือนกัน อย่างกับแบบเนี่ย ไม่ได้ยืดนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้จิ๊บเมลลิก ยืดนะครับ ไม่ได้ยืดเขาออกเองนะมาดู มาดูช่อนี้ ช่อนี้มันเลอะเลยนะครับ นี่ติดลูกแล้วนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวผมพยายามให้มัน โอเค นี่ อันนี้ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกลูกแบบหมวกเปิดหมวกแล้ว ก็ เขย่าช่วยหนึ่งเดี๋ยว ถ้าหมวกไม่ไม่ไม่หลุดเนี่ยเดี๋ยวเป็นเชื้อรา แล้วก็จะมีที่ร่วงบ้างเนาะเพราะว่าเราปล่อยมันออกเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ยังไม่บำรุง บำรุงลูกบำรุงดอกนะครับ ก็ออกมาเองอันนี้ลูกใหญ่ บางทีมันไม่เห็นนะเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย อยู่ใต้ซอกอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เห็นนะ เนี่ย นี่ อ่ะมันก็ไปอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วไม่ใช่พวงเล็กนะเป็นพวงใหญ่เลย อันนี้มีสองพวงเลยเด็ดทิ้งหน่อยนึง คือต้นเริ่มสมบูรณ์แล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่การสะสมอาหาร สะสมอาหารเพื่อรอที่จะทำการพุนนะครับ เพื่อที่จะแบบ ให้ออกลูกพร้อมกันนะฮะ ก็มีเวลาอยู่ประมาณ สองสามเดือนนะครับ กว่าจะถึงขวบ เพราะว่าต้องเลี้ยงต้นเนี่ย ต้นเขาสีน้ำตาลก็จริงแต่ ยังเล็กอยู่ยังแบนอยู่นะครับ ยังแบนอยู่นะครับ ฉีดยาครับ ฉีดยาตอนแรกว่าจะไม่ฉีดยาเอาไม่อยู่ครับ เพราะว่า จากที่ไปศึกษาดูงานแล้วเนี่ย ขนาดอยู่ในโรงเรือนยังฉีดนะครับ แต่ว่า ก็ใช้ให้มันปลอดภัยนะครับ ในช่วงที่ เรายังไม่ไม่ไม่ลูกยังไม่โตเนี่ย ช่วงที่เราเลี้ยงกิ่งเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฉีดยาป้องกันครับ เน้นไปที่การป้องกันนะครับ ไม่ได้ฉีดหนัก ฉีดป้องกันนะครับ คือปลูกให้ปลอดภัยครับ ขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะฮะฝนตกมีผลกระทบกับช่อดอกมีครับ มีมีผลแน่นอน มันมีโอกาสที่ช่อดอกที่กำลังจะบานเนี่ยจะเป็นเชื้อราได้นะครับ ถ้าไม่มีโรงเรือนก็ควร หลีกเลี่ยงการ พุนให้มันออกลูกช่วงที่ฝนตกนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้วิธีนั้นในช่วงที่ยังไม่มีโรงเรือนนะครับ แต่แถวนี้เนี่ย พอเราพุนแล้วเนี่ยผมก็จะทำการทำค้างใหม่นะครับ เพราะว่ามันทำได้ข้อดีของการปลูกแบบแนวตั้งเนี่ย ผมถอดเปลี่ยนเสาทีละต้นเป็นเหล็ก แล้วก็ทำให้มันแข็งแรงใหม่ได้ หรือจะใส่หลังคาก็ได้ แต่จริงๆอ่ะผมอยากปลูกแบบ ไม่ใส่หลังคา ว่ามันมีต้นทุนที่ต่ำกว่า แล้วถ้าผมไปถ่ายทอดให้คนอื่นที่เขาไม่มีต้นทุนเนี่ยมันจะดีกว่า ผมก็เลย กะว่าจะแบบ ปลูกแบบ ไม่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 มีหลังคาให้มันได้นะครับ ยาก็มีพวกยาควบคุมเชื้อรานะครับ แล้วก็ยาป้องกันแมลงนะครับ ควบคุมเชื้อราก็ อย่างกันตัว ราน้ำค้างก็เป็น ยาวาร่านะครับ แล้วส่วนไอตัวไอ ราสนิมก็เป็นลานิเก้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเอ้เพิ่งไปซื้อมา มีมี อาจารย์ที่ เขาปลูกก่อนเขาแนะนำให้ใช้เป็นตัวป้องกัน พวก เชื้อราต่างๆจำชื่อไม่ได้ หรือว่าออกเอง อันนี้ไว้มะละกาพวงยาวมาก ใหญ่มาก อ่ะ ก็ป้องกันครับ ก็พอมันคือมันมันที่ผมศึกษานะ องุ่นเนี่ยโรคจะเข้ามันนะ พวกเชื้อราจะเข้ามันช่วงที่ดอกมัน มันเริ่มจะบาน ถ้าเราคุมตรงนี้อยู่แล้วพอมันออกลูกแล้วเนี่ย เริ่มโอเคแล้ว เพี้ยไฟก็จะมาช่วงที่มันแบบลูกเล็กๆ มากัดกินน้ำเลี้ยงนะครับ มันพอมันเริ่มโตแล้วมันก็ไม่มี เพราะนั้นเราก็คุมช่วงที่มันเล็กๆนะครับ เพราะยามันจะมี ระยะปลอดภัยอยู่ที่สิบสี่วัน อืม กล้องมันไม่ค่อยโฟกัส นะ อ่านคอมเมนต์ ใครมีตรงไหนจะถามถามได้นะครับ ใช้ปุ๋ยเค ใช้ปุ๋ยเคมียูเรียได้หรือเปล่าครับ อ่า ตอนปลูกช่วงประมาณ ผมแนะนำให้สูตรปุ๋ยง่ายๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องไปใช้แบบหลายสูตรยุ่งยากนะครับ เอาลงต้นกล้าเนี่ยได้สักประมาณปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คือเดือนแรกเนี่ยอย่าเพิ่งให้เคมีเลยให้ให้เป็นแบบ อ่าปุ๋ยคอก ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ครับ เพราะพวกนี้มันจะมีธาตุอาหารรองอยู่ในนั้น แล้วต้นมันจะค่อนข้างสมบูรณ์ ทีนี้พอหนึ่งเดือนเนี่ยก็ให้เป็นสิบห้าเสมอครับ อ่าสิบห้าเสมอเลยไม่ต้องยูเรียล้วนๆนะครับสิบห้าเสมอเลยก็ได้ ทีนี้ ก็หลังจากนั้นมาก็ให้สิบห้าเสมอมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบ เน้นพวกแมกนีเซียม แล้วก็ สังกะสีนะครับ มันจะช่วยป้องกัน ทำให้ใบนี่แข็งแรงไม่เป็นโรคง่ายนะครับ คือคือวิธีของผมทำให้ไม่ต้องใช้ยาอะไรเยอะเลยนะครับ พอใบมันแข็งแรงเนาะก็เหมือนทารกครับ ถ้าทารกโตมาดีแข็งแรงดีก็ไม่ค่อยเป็นโรคไม่ขี้โรคนะครับ นี่คือสูตรของผม เพราะว่ามัน มันจะทำให้เราไม่ต้องเปลืองใช้ยาเยอะก็ปลอดภัยต่อคนปลูกด้วยนะครับ คือเน้นการป้องกัน เพราะว่าพวกธาตุอาหารพืชอ่ะก็เป็นเหมือนอาหารเนาะ ก็ยังไม่ไม่ไม่ร้ายแรงเท่ากับพวกยารักษาโรคพืช พวก นั้นนะครับ พวกฆ่าแมลงพวก เชื้อราอะไรพวกนั้นนะครับ คือเน้นที่ป้องกันจะดีกว่า ฝั่งนี้ก็เป็นแบ็คโอปอ อันนี้เลี้ยงแบบกิ่งเดียว กิ่งข้างเดียว เพราะปกติองุ่นมันจะแตกแขนงมาสองข้างนี้ เราก็เลี้ยงข้างเดียวก็ได้สวยๆอย่างนี้ ใหญ่เจอพายุไปก็ล้มเหมือนกันครับ ค้างเอาไม่อยู่ แต่กะว่าจะ จัดการใหม่ทำใหม่ตอนที่เราพุน เพราะเอาใบออกหมดแล้วก็เหลือแค่กิ่ง อันนี้ก็จัดการง่าย นะ ปึ๊บ โอ้ผมอ่านคอมเมนต์หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการ stream ครั้งต่อๆไป ใครมี คำถามตรงไหนถามได้นะครับ จะตอบได้เท่าที่รู้ เพราะอันนี้ก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ อันไหนที่มีประสบการณ์ผ่านมาแล้วก็จะให้คำแนะนำได้ ก็อาจจะไม่เชี่ยวชาญนะครับ เอาเป็นแบบ ชาวบ้านชาวบ้านแล้วกันนะฮะ ออกเยอะมากนะครับ ไว้มะละกานี่แบบดูดิ โอ้ย เยอะออกเยอะ ก็แซมๆกันอยู่เนี่ย ไว้มะละกากับแบ็คโอปอ เพราะว่าอายุการเก็บมัน ไม่ห่างกันเท่าๆกันนะครับ ก็เลยมันปลูกปลูก ปลูก ด้วยกันได้ ฝั่งนี้ยังไม่เต็มค้าง ฝั่งนี้ค่อนข้างจะ เออ มันปลูกที่หลังแล้วมันก็แบบไม่ค่อยโตดีเท่าไหร่ ไม่เต็มค้างเท่าไหร่ พยายามเลี้ยงอยู่ กิ่งก็เริ่มเข้าสี อย่างต้นนี้กิ่งมันเริ่มเลย อ้วนดีมาก กลมเลย ต้นนี้สมบูรณ์ดีมากนี่ ต้นนี้แบ็คโอปอ สมบูรณ์ดี สมบูรณ์ดี นี่เสียบยอดใหม่ ไว้มะละกาเสียบยอดใหม่เห็นไหม เสียบยอดง่ายๆนะครับ ปลูกต้นป่าไว้ คลิปก่อนหรือเปล่าที่ผมเสียบให้ดู เออเนี่ย นี่ โตไว โตไว อันนี้จะเลี้ยงให้มันเป็นไปทางเดียวก็ไม่ต้องเด็ดยอด เดี๋ยวโน้มกิ่งไปเลย ให้มันไปทางนู้น นี้ที่เรา reset กิ่งแล้วก็มันมาพร้อมดอก นี่ฝนมีผลกับดอกยังไงไหม <laughs> ฝนมาหนักๆ เนื่องจากว่าต้นมันยังไม่แข็งแรง ไปแล้ว ดอกไปแล้ว ไม่เหลือดอกเลยนะครับ จากที่มี ทุกกิ่งไม่เหลือเลยนะครับ นะฮะ นี่แหละ คือฝนมีผลกับ ต้นองุ่นยังไง นี้เป็น Autumn Royal Autumn Royal สวัสดีครับ คุณวันชัยครับ ที่เราชำไว้กี่วันถึงแตกยอดครับ อืม ตอบยากนะ ปกติแล้วเนี่ยผมจะตอนกิ่งตอป่านะครับ ตอนกิ่งตอป่าพอให้มันมีรากแล้วผมก็จะมาเสียบยอดหรือว่าติดตานะครับ อ่าพอเสียบยอดติดตาแล้วก็เอาใส่กระถางไว้ โดยปกติแล้วมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ แตกยอดนะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งหมายถึงว่าเราตัดกิ่งแก่มาชำเลยเนี่ย อันเนี้ยไม่ยังไม่เคยทำ คือผมต้องให้มีรากก่อนผมค่อยติดตานะครับ <coughs> เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับว่ามันมันยังไง <coughs> พวกนี้ก็แบ็กโอปอล คือพยายามเลี้ยงกิ่งให้มันเป็นระเบียบ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราพุนเนี่ย เนี่ยกิ่งเขาสีน้ำตาลหมดแล้วครับเนี่ย กิ่งกิ่งกิ่งเคนหรือกิ่งแขนงเขาสีน้ำตาลหมดแล้ว แต่ว่า ไอตัวกิ่งหลักหรือกิ่งอาร์มเนี่ยก็ยังไอ้นี่อยู่เลย ยังเขียวอยู่เลย เพราะนั้นก็สะสมได้อีก หญ้าขึ้นไวมาก หญ้าขึ้นไวมาก ข้อดีของหญ้าคือมันช่วยเก็บความชื้นได้ แต่ข้อเสียคือมันแย่งอาหาร แต่เราก็จำเป็นต้องมีมัน ถ้าไม่มีมันอ่ะ ต้นไหนที่ไม่มีหญ้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยโตหรอก เออ มันดินมันไม่ชื้น มันกินปุ๋ยได้เฉพาะตอนกลางคืน มาดู เออ นี่ อันนี้อยากนำเสนอเลยนี่เป็นตัวพระเอกอีกอย่างหนึ่งของสวนเลยครับ ที่ผมจะขยาย เพื่อนดูนี่ครับ อันนี้คือ <coughs> สกาลอตต้านะครับ เป็นองุ่นอิสราเอลที่แบบอร่อยมากนะครับ แล้วก็ปูพวงอย่างใหญ่เนี่ยผมเก็บไว้พวงหนึ่งแน่นเลยตรงแต่ต้องมาซอยออก เนี่ย ลูกมันโดนไอ้ฝนหรือเปล่าวะ หรือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของมันก็ไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของสกาลอตต้าจะมีจุดดำๆอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกันหมดเลยอ่ะ อืม น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของมัน สวยไหมสกาลอตต้า เนี่ย <laughs> เพิ่งเสียบยอดแล้วก็แตกออกมา มันก็มาพร้อมช่อดอก ผมก็เลยเก็บไว้หนึ่งช่อ เนี่ยจะขยายสกาลอตต้าก็จะปลูกเพราะมันอร่อย แต่ว่ามันอายุการเก็บเกี่ยวมันนาน สี่เดือนอะมั้ง เออ กว่าจะได้กิน สี่เดือน นี้เป็นพระเอกอีกอันหนึ่งก็คือ ชายมัสแคทองุ่นญี่ปุ่นตัวแพงเลย นี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเลย เพราะว่ากิ่งมันไม่ถี่ เลี้ยงเลี้ยงกิ่งง่าย เลี้ยงทีละเจ็ดกิ่งแล้วก็โน้มไป มาสุดแล้ว นี้พอมาสุดแล้วที่พวกนี้กิ่งพวกนี้ก็จะโต เพราะฉะนั้นก็ต้องเบรกยอดไว้ไม่งั้นมันก็จะข่มกิ่งน้องมัน รถไถมา เคยวัดไหมครับว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงยาวเท่าไหร่ เคยครับ เคย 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 ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมเคยวัด ประมาณ สี่เซน ประมาณสี่เซนครับ อันนั้นพันธุ์รูทเพลเลตนะ ไม่รู้ว่าเหมือนกันทุกสายพันธุ์หรือเปล่า โตไว โตไว เนี่ย อย่างองุ่น อย่างวันเนี้ย เนี่ย อย่างพวกเนี้ย เพิ่งเด็ดยอดไปเนี่ย เพิ่งแกะไป เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แตก แตก ฮะ เดี๋ยวพาไปดูที่ตัด ตัดแต่งเรียบร้อย ตัดแต่งเพื่อที่จะให้สร้างกิ่งใหม่ พันธุ์รูทเพลเลต อ่า ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนวิธีการเลี้ยงกิ่ง แบบไปทีละข้าง ข้างละเจ็ดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนนั้น ตอนนี้ผมตัดไปแล้ว ฮะ พาไปดู เอาที่ชำไว้ลงกระถางวันนี้ครับ มือใหม่สุดๆ รากออกยังอะครับ รากออกยัง จริงแล้วองุ่นตายยากครับ เราไม่ต้องกังวลหรอกครับ ที่มันจะตายก็คือว่าดินแน่นแล้วก็รากเน่า เดี๋ยว อ๋อ รากออกแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวรอให้มันแตกยอด เราเลี้ยงที่จริงอ่ะ เราเลี้ยงตอป่า หรือเราเลี้ยงกิ่งชำเนี่ยจนโตได้ นี่ฮะ ผม reset กิ่งไปแล้ว reset เรียบร้อย ดูนะฮะ ยาว เพราะอะไร เพราะต้องการให้มันสร้างกิ่งใหม่แล้วก็โตทันกัน reset ที่ข้อตาที่หนึ่งเลย ทีนี้พอมันแตกมามันเป็นข้อตาของไอ้นี่นะ ข้อตาของตาดอกมันก็มีโอกาสที่จะมาพร้อมตาดอก เพราะว่าเราให้ปุ๋ยสิบห้าเสมอ มันก็มีธาตุอาหารตัวกลางนะครับ แล้วก็ตัวท้ายนะครับ ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ย มี มันก็จะมีโอกาสที่จะมาพร้อมตาดอกได้ แต่เราก็จะเลือกเอาไว้แค่พอได้กินได้ชิมนะฮะ นี่ผม reset ใหม่นะแต่รากมันยาวหมดเลย แต่พวกนั้นก็ทำอย่างนี้ครับ พอมันแตกใหม่มันจะได้กิ่งที่สมบูรณ์ไง เพราะว่าเราเลี้ยงเราทดลองเลี้ยงแบบ ปล่อยอาร์มายาวทีเดียว พอยาวมาทีเดียวแล้วมันก็จะมีกิ่งที่แบบไม่สมบูรณ์ นี้จำเป็นต้อง reset เพราะเราลองแล้วมันไม่ work ไม่ work เหมือนกับว่าปล่อยมาทีละเจ็ดแล้วค่อยเลี้ยงนะ เนี่ยรูทเพลเลตนี่ลองไว้หนึ่งพวงไว้ชิม แต่ลูกโตเต็มที่ก็น่าจะมานิ้วโป้งเนี่ยครับนะมานิ้วโป้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เผื่อมี ตอนนี้องุ่นหน้าบ้านเป็นอย่างไรบ้างครับองุ่นหน้าบ้านกำลังสะสมอาหารครับ อ่าผม plan ไว้ว่าประมาณ ประมาณสิ้นเดือนหน้าผมจะทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อเอาลูกนะครับ เพราะว่าตาดอกเริ่มปูดบวม ปูดนูนจนแบบมากแล้วนะครับ นะ ต้นที่เราเลี้ยงแบบปล่อยไปทีละข้างละเจ็ด โต โตดี โตเสมอกันดี เพราะฉะนั้น <laughs> ไอ้พวกนั้นตอนแรกว่าจะกะไว้มันเสียเวลาก็เลยตัดเลย ตัดแต่งใหม่ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ประมาณสิบห้าวัน พอมันแตกมาใหม่เนี่ยมันจะไปไวมาก อย่างต้นนี้ดูนะ <laughs> ต้นนี้ตอนแรกตอนข้างมายาวถึงนี่แล้วนะ ยาวถึงนี่เลย ทีนี้ก็ตัด เพราะว่ากิ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยเล็ก ฝั่งหนึ่งเนี่ยใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะ ฝั่งนี้มันมียอดอยู่ก็เลยตัด ให้มันเหลือยอดนี้ ให้มันได้ใหญ่เท่ากัน เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะแตกมาใหม่ก็เลี้ยงไปใหม่ องุ่นเป็นอะไรที่สนุกครับ ทำไปทดลองไป เดี๋ยวผมไปพาไปดูวิธีการปลูกองุ่นให้รอด ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ปลูกแบบทิ้งๆ เออผมพูดเรื่องต้นองุ่นป่าไปแล้วเนาะ ใคร ถ้าใครไม่ได้ฟัง นี่ฮะ ปลูกต้นองุ่นป่าไว้ก่อน ปลูกแบบไว้กับหญ้าเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย เดี๋ยวพอต้นองุ่นป่าเนี่ยโตขึ้นมาสักประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยเราก็จะตัดแล้วก็จะมาเสียบยอด ทีนี้รอดแน่นอนเพราะต้นองุ่นป่าเนี่ยรากมันหาอาหารเก่งนะครับ เนี่ยก็ปลูกไว้ในดงหญ้าอย่างนี้เลย มันตายยากมากครับ ต้นองุ่นป่า ต้นองุ่นป่าไม่ใช่ว่าไปหามาจากป่านะครับ <laughs> มันคือพันธุ์องุ่นที่พัฒนามาเพื่อเป็นตอสำหรับการเสียบยอดหรือติดตาเนี่ยครับ เนี่ยขนาดอันนี้โดนเครื่องตัดหญ้าตัดไปแทงยอดขึ้นมาใหม่จากใต้ดินเลย ตายยาก เขาเลยเอามาเป็นตอนะฮะ ไม่ใช่อีโกยนะ อันนั้นมันไม่ใช่นะครับ ติดตากันไม่ได้นะครับ ไม่เข้ากัน มันจะเป็นพันธุ์ที่เขาพัฒนามาโดยเฉพาะนะครับ ผมก็ไม่ไม่ไม่เชี่ยวชาญว่ามันมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ แต่ที่บ้านเราใช้คือไอ้ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งสามนะฮะ นะฮะ ก็เลี้ยงเลี้ยงเอาลำต้นมันให้มันใหญ่สักประมาณเท่ากับดินสอครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเสียบยอดมันก็จะสูงมาประมาณหนึ่งเมตรพอดี เสียบยอดทีนี้องุ่นเราจะโตไวมากนะครับ ก่อนนะผมไม่รู้นะปลูกครั้งแรกผมก็เอาต้น ต้นกล้ามาลงเลย แล้วก็มันดูแลยากเป็นโรคเป็นนู่นเป็นนี่เยอะนะ นะไอ้พวกแปลงทดลอง นี่ก็ใช้เป็นวิธีนี้เริ่มมืดละ เหนื่อยกับการเด็ดยอดทิ้ง เพราะว่าเบรกยอดเอาไม่อยู่ อยู่ที่ดินเนี่ย พอเปลี่ยนสูตรปุ๋ยจะเบรกยอดมันก็ไม่อยู่อยู่ดี เพราะว่ามัน มันกระจายไปทั่ว เนี่ยที่จริงเนี่ยต้องมาเด็ดทิ้งเนี่ย แต่เด็ดยิ่งเด็ดเดี๋ยวก็ออกมาใหม่ก็เลย โอ้ย ไม่ไหววะ มีอะไรต้องทำเยอะ ใครขยันเอามาเด็ดให้ผมหน่อย มันออกดอกออกอะไรมาเต็มเลย เต็มไปหมด ดิ อ้าว แบตจะหมดแล้ว เพิ่ง stream ได้ไม่นาน คนยังมาไม่หมดเลย แบตจะหมดแล้วครับ ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชม บรรยากาศตอนเย็นๆแล้วกันนะครับ เอาไว้ถ้าใครมาไม่ทันก็ อาจดู เดี๋ยวพอมันอัพขึ้นช่องแล้วก็กดย้อนหลังดูก็ได้ครับ นะ พาดูหลายๆอย่างอยู่ ตรงนี้จะทำเป็นซุ้มอุโมงค์ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งเล่นรับแขก แล้วก็มีองุ่นอยู่ข้างบน <laughs> หญ้าปล่อยมันรกไปเลย เอาสูตรมาจากอิสราเอลปลูกแบบทิ้งไว้กับหญ้าเลย เดี๋ยวค่อยมา ดูแลทีหลังแล้วก็เสียบยอด โอเคนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ดูบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตก บ้านน้อยผมก็ยังทำไม่เสร็จเลย งานมันเยอะเหลือเกินช่วงนี้ โอเคนะครับ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ วันเสาร์หน้าถ้าไม่มี อะไรติดขัดเนี่ยก็มา stream แล้วลองมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ